อย่าเพิ่งฉีด SCULPTRA ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ กระแสของคอลลาเจน biostimulator หรือการฉีดกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยในไทยก็ฮิตตั้งแต่ปี 2023 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งแบบมีหลากหลายแบรนด์มาก แล้วก็จะมีแบรนด์นึงค่ะเป็นแบรนด์เปิดตลาดตัวค่อนข้างปังอยู่นะ ก็คือ SCULPTRA เองมันไม่ใช่ความแปลกใหม่ แต่ว่ารีวิวเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฮอตฮิตและคนอยากทำกันเยอะ จากประสบการณ์ของหมอเฟิร์นนะคะผลลัพธ์ของ SCULPTRA เนี่ยมันจะได้ผิวที่ firm ตึง พอ firm ตึงมันจะหดแน่นเข้าไปค่ะ ดังนั้นถ้าใครต้องการความฟูของผิวเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครอยากหน้าแน่น ๆ และหน้าหดเนี่ย SCULPTRA อาจจะตอบโจทย์ SCULPTRA ที่ดีคือ SCULPTRA ที่เป็นของแท้ และฉีดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์การใช้ค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าคลินิกที่เราไปเนี่ยมีการใช้ยาแท้นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าเว็บของ SCULPTRA Thailand นะคะ ถ้านึกไม่ออกก็ search Google ค่ะ Galderma นะคะ แล้วก็คลินิกแล้วก็จะเห็นคลินิกที่มีการใช้ยาจาก Galderma นะคะ search คือคลินิกไหนดีนะคะ search Ferin Clinic นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่า Ferin Clinic เนี่ยมีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไหนของ Galderma บ้างแล้วก็จะเห็นว่ามี SCULPTRA อย่างน้อยเนี่ยคลินิกนี้มีการสั่งซื้อยานะคะแล้วก็เอาเมาส์ไปจ่อนะ ก็จะเห็นว่า Ferin Clinic ขึ้นชื่อว่าแพทย์หญิงธัญลักษณ์ยศกะดังนั้นเนี่ยก็คือแพทย์ที่ผ่านการ train ของคลินิกนี้ค่ะก็จะขึ้นชื่อมา สรุปก็คือว่าเราต้องเลือกคลินิกที่ใช้ยาแท้นะคะ และเราก็ต้องเลือกแพทย์ที่ผ่านการ train การฉีด SCULPTRA มา เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี และลดภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาค่ะ